สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง J เจมส์ เคี้ยวและกลืนแล้วนะครับผม
ไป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 
วันนี้ผมก็ไม่ได้มากินนะครับ วันนี้
โอ้จีม
ผมจะมา น้ำพริกตีหนึ่งนะครับ
อันนี้ของพี่เชียว
มองไม่เห็น ใครอยากรู้ว่าผมเอาไปทำอะไร
อะไรเนี่ย
คอมเมนต์บอกได้นะครับ นี่ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาด้วยครับ จะได้รู้ว่าผมเอาไปทำอะไรนะ นี่
พอพอเลอะเลอะเลอะ
ที่มาทานเลย เนยรู้จักเนยปะ
ถือ
เนย เอาไปทานเลย
อืม